ยามรุ่งอรุณทอแสงสีทองอาบไล้ป่าหิมพานต์ กินรี นามว่ามณีรัตน์กำลังรำแพนปีกวาดลวดลายกลางอากาศ ขนนกสีรุ้งระยิบระยับต้องแสงอาทิตย์ สะท้อนความงามอันเป็นนิรันดร์ของดินแดนแห่งเทพนิยาย มณีรัตน์แตกต่างจากกินรีตนอื่น เธอไม่ได้เพียงแค่ร่ายรำและใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลินไปวันๆ ในใจของเธอมีคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบ อะไรอยู่นอกเหนือป่าหิมพานต์นี้กันนะ ทุกครั้งที่เธอเอ่ยถาม กินรีเฒ่าจะส่ายหน้า จงพอใจในสิ่งที่เรามีเถิดมณีรัตน์ โลกภายนอกนั้นเต็มไปด้วยภยันตราย แต่คำเตือนเหล่านั้นกลับยิ่งเติมเชื้อไฟในใจของมณีรัตน์ วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังหาผลไม้ทิพย์อยู่ริมสระอโนดาต เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ลอยมาตามสายลม ทางนั้น ทางนั้นมีคำตอบบอก มณีรัตน์เงี่ยหูฟัง เสียงนั้นฟังดูอ่อนโยนและชวนฝัน เธอเดินตามเสียงกระซิบที่นำพาเธอไปสู่สวนลึกของป่า ซึ่งเป็นที่ที่กินรีตนอื่นไม่เคยไปถึงที่นั่น เธอพบกับต้นไทรยักษ์สูงเสียดฟ้า รากของมันอย่างลึกแผ่กว้างจนดูเหมือนกำแพงธรรมชาติ เจ้าคือผู้ที่ตามหาความจริงหรือ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากพุ่มไม้ข้างๆ มณีรัตน์หันไปมอง พบกับนาคราช ผู้เฒ่าที่มีเกล็ดสีมรกตวาววับ ดวงตาของเขาทอประกายแห่งปัญญา ข้าเฝ้ารอเจ้ามานาน กินรีน้อย นาคราชเล่าเรื่องราวของโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ผู้คนสัตว์ และสรรพสิ่งต่างๆ ที่แตกต่างจากหิมพานต์โดยสิ้นเชิง เขาเล่าถึงความทุกข์ยาก ความสุข ความหวัง และความสิ้นหวัง ที่ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มณีรัตน์รับฟังด้วยความทึ่ง เธอไม่เคยจินตนาการถึงโลกแบบนี้มาก่อน เจ้าอยากเห็นโลกนั้นหรือไม่ นาคราชถามขึ้น มณีรัตน์พยักหน้าอย่างไม่ลังเลใจ นาคราชยิ้มอ่อนโยน จงบินข้ามยอดเขาที่สูงที่สุดไป แล้วเจ้าจะพบทางออก มณีรัตน์โบกปีกขึ้นสู่ท้องฟ้า เธอทะยานขึ้นสูงเหนือต้นไทร เหนือเมฆหมอก และเหนือยอดเขาสูงเสียดฟ้าที่ไม่มีกินรีตนใดเคยพิชิตได้ เมื่อเธอข้ามยอดเขาไป ภาพเบื้องหน้าทำให้เธอหยุดนิ่ง โลกภายนอกไม่ได้สวยงามตระการตาเหมือนป่าหิมพานต์ มันเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เมืองใหญ่ที่สูงเสียดฟ้า ควันพิษที่ลอยอ้อยอิง ผู้คนที่เร่งรีบแข่งขันกัน แต่ในความวุ่นวายนั้น มณีรัตน์ก็เห็นความงามที่แตกต่าง เธอเห็นเด็กๆ หัวเราะร่าเริง ผู้คนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดอกไม้เล็กๆ ที่ชูช่อท่ามกลางความคอนกรีต มณีรัตน์เข้าใจแล้วว่าโลกไม่ได้มีเพียงด้านเดียว ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบเพียงอย่างเดียว แต่ยังอยู่ที่การยอมรับความหลากหลาย และโอบกอดทุกแง่มุมของชีวิต เธอหวนคิดถึงป่าหิมพานต์ ดินแดนที่สมบูรณ์แบบแต่ขาดซึ่งความเข้าใจในโลกกว้าง ในที่สุดมณีรัตน์ตัดสินใจกลับไปยังป่าหิมพานต์ ไม่ใช่เพื่อที่จะใช้ชีวิตอย่างเดิม แต่เพื่อที่จะนำเรื่องราวและประสบการณ์ของเธอมาแบ่งปันให้กับกินรีตนอื่นๆ เธอเชื่อว่าการรู้จักโลกภายนอกไม่ได้ทำให้พวกเขาสูญเสียความสุขในหิมพานต์ แต่จะช่วยให้พวกเขามองเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตนมีอยู่มากขึ้น และเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่สิ่งใหม่ ตลอดไปตั้งแต่วันนั้นมณีรัตน์จึงไม่ได้